สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ J Point on Tour นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษจริงๆนะครับที่ทางโรงเรียนของคุณเทนนิสนะครับหรือโรงเรียน Panipak Taekwondo นะครับได้มาเปิดที่ JAS Green Villege ประเวศนะฮะซึ่งในวันนี้ทางรายการ J Point on Tour เองก็มีโอกาสนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับเปิดตัวโรงเรียน Panipak Taekwondo ด้วยนะครับที่ส่วนบรรยากาศของงานเปิดตัวรวมถึงการแสดงของน้องๆจากโรงเรียน Panipak Taekwondo จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
J POINT On Tour
สำหรับช่วงเวลานี้นะคะก่อนที่ทุกท่านค่ะจะได้ไปเจอเจอนะคะกับคุณเทนนิสค่ะวันนี้นะคะเรามีการแสดงนะคะสุดพิเศษค่ะที่มานะคะจากโรงเรียนค่ะของคุณเทนนิสเองด้วยนะคะแล้วก็สำหรับช่วงนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณสุพจน์สิริกุลพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท JAS Asset จำกัดมหาชนเจ้าของและผู้พัฒนาโครงการ JAS Green Villege ประเวศแห่งนี้ขึ้นมากล่าวต้อนรับค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีน้องเทนนิสนะครับแล้วก็ขอบคุณ ชุมชนประเวศทุกคนมากๆนะครับ ที่วันนี้นี่ มากันแต่เช้านะครับ แล้วก็มาต้อนรับน้องเทนนิสด้วยกันกับ ทาง JAS เรานะสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยากเข้าไปช่วยกับน้องเทนนิสนะครับ ในการสร้าง เยาวชนนะครับ ซึ่งผมเห็นตั้งแต่เช้าว่า มีน้องๆที่รู้สึกว่า มีน้องเทนนิสเป็นต้นแบบ นะครับ แล้วผมเชื่อว่านี่มันคือความพยายามที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ กว่าจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ผมว่ามันเป็นต้นแบบของความที่ต้องอดทนมากๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันมันมันจะไม่เกิดความสำเร็จเลยก็คือถ้ามันไม่มีความสม่ำเสมอแล้วก็วินัย นะครับ ผมว่านี่คือเป็นเรื่องที่ น้องๆทุกคนที่นี่หรือว่าทุกๆคนที่ ที่ฟังอยู่นะครับผมเชื่อว่าเด็กรุ่นหลังๆมานะครับถ้าได้ ดี เอ็น เอ ตรงนี้ไปอย่างน้องตรงนี้ผมเชื่อว่าการโตไปแล้วการเจออุปสรรคการเจอปัญหาใดๆก็จะทำให้เขาเนี่ย สู้ได้ นะครับ แล้วเขาก็จะไม่มีวันว่าแพ้นะครับ ยังไงก็ ฝากน้อง โรงเรียนน้องเทนนิสอยู่ชั้นสองนะครับโปรโมทให้นิดนึงนะครับ แล้วก็ฝาก JAS ไว้ด้วยนะครับ มีอะไรที่ JAS ดูแลได้ช่วยเหลือได้ก็เต็มที่เลยครับผมขอบคุณมากๆครับ
วันนี้นะคะเราจะมีการแสดงโชว์สุดพิเศษค่ะจากโรงเรียน Panipak Taekwondo ด้วยเอาละค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะถ้าตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆนักเรียนจากโรงเรียน Panipak Taekwondo ด้วยค่ะ เอาละค่ะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเทนนิส ภานิพัค วงศ์พัฒนกิจค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ โอเค พี่ขออนุญาตเรียกน้องเทนนิสเนาะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้โห เมื่อสักครู่นี้ได้รับชมไปแล้ว น้องๆ น่ารักมากๆเลย อยากถามหน่อยไหมคะว่าทำไมถึงมาเลือกเล่นกีฬา
อุปสรรค
Taekwondo คะ
สำหรับรูปร่างก็เป็นคนผอมบาง ผอมแห้งแรงน้อยแบบนี้ตั้งแต่เกิดค่ะ ตั้งแต่เด็กๆค่ะ แล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ แพ้กุ้ง แพ้อาหารทะเล แพ้ขนมซอง แพ้เหงื่อตัวเอง แพ้ทุกอย่างค่ะ แต่ก็ได้พ่อค่ะ บังคับให้เล่นกีฬาตั้งแต่เด็กค่ะ ก็ได้มาเจอ Taekwondo ก็รู้สึกว่า เอ้ยผู้หญิงอย่างเราจะเล่นได้จริงๆเหรอ ผู้หญิงผอมแห้งแรงน้อยแบบนี้ แต่ก็ไม่เชื่อก็เลยลองค่ะ พอลองแล้วก็หลงรักจริงๆ มันไม่ได้บาดเจ็บเลยค่ะ มันมีอุปกรณ์ป้องกันตัว และยิ่งในคลาส basic ด้วยก็เป็นการออกกำลังกาย แล้วก็ป้องกันตัวค่ะ ท่านี้ก็เป็นท่าที่เอ่อเจอในรอบชิงเหรียญทองโอลิมปิกค่ะ เป็นท่าที่ขอ replay จาก เอ่อกรรมการค่ะ แล้วก็ได้มาถึงหกแต้มด้วยกันทำให้เกมเปลี่ยน แล้วทำให้ฝั่งเราเป็นฝั่งชนะเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเตะให้โดนเลยไหมคะอันนี้ไม่ต้องนับเลยค่ะ
นะคะ
เพราะว่าเขาเชี่ยวชาญในการหลบค่ะ เตะจริงเลยค่ะ
โอเค
ก็จะต้องเห็นว่าเขาไปทางไหน คาดเดาเอาว่าไปทางไหน ก็แบบประมาณนี้ค่ะ ก็คือเป็นการฉกไป เพราะว่าขาเรายาว เราต้องใช้ความได้เปรียบอันนี้ค่ะ พยายามไม่ให้คู่ต่อสู้แบบ มาใกล้ตัวเรา แล้วเราใช้ความได้เปรียบในการยกเข้าไปแล้วก็ตบแบบนี้ค่ะ กับสาขาสองค่ะ คอนเซ็ปต์ก็คือ Taekwondo ความรักความสำเร็จค่ะ ก็ยกเวทีแห่งโอลิมปิกที่โตเกียวค่ะ ที่หนูกับจูเนียร์ไปแข่งด้วยกันมา แล้วก็หนูคว้าเหรียญทองโอลิมปิกกลับมาค่ะ ก็เลยนำแบบบรรยากาศที่ญี่ปุ่นมาอยู่ที่นี่ค่ะ จะเห็นว่าสนามก็เป็นแบบสนามแข่งที่ญี่ปุ่นเลยค่ะรวมไปถึงภาพ ก็ใส่คติไปด้วยเพื่อแบบกว่าจะมาถึงวันนี้ก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆ คือแบบเหนื่อยมากๆ แล้วก็ สามารถแบบทุกคนทำได้เหมือนกัน ก็เลยใส่คติว่ายากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ไปค่ะ
จริงๆก็ต้องต้องขอบคุณน้องเทนนิสด้วยมากกว่านะครับ ที่เขาเลือกห้าง JAS Green Villege สาขาประเวศของเรานะครับ ในการที่จะเปิดนะครับโรงเรียนสอน Taekwondo สาขาที่สอง แล้วก็เป็นช่วงที่ น้องเทนนิสได้เหรียญทองโอลิมปิกมานะครับ เราก็รู้สึกว่า มันเป็นจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมมากนะครับ ที่เราจะกระตุ้นนะครับในเรื่องของ เอ่อเกี่ยวกับเยาวชนนะครับ ที่ให้หันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องกีฬามากขึ้น นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันดีที่น้องเทนนิสเปิด สาขานะครับศูนย์การค้าและบริษัท JAS แอสเซท นะครับ ก็อยากมาเป็นส่วนหนึ่งของการให้กำลังใจน้องเทนนิสเขานะครับเราก็บอกน้องเทนนิสไปแล้วนะครับ ตลอดสัญญาสามปี เราก็อยากจะดูแลน้องเทนนิสเหมือนคนในครอบครัว นะครับเราก็ไม่ได้เก็บค่าเช่า นะครับแล้วก็ยังฝากฝังน้องเทนนิสไปด้วยซ้ำว่า อยากให้น้องเทนนิสเนี่ย ใช้จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่กระตุ้นนะครับ ให้เยาวชนไทยเราทุกคนนะครับ หันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพ เราไม่อยากเห็นเด็ก คลุกอยู่แต่ในเรื่องของยาเสพติดนะครับ อยู่แต่ในเรื่องของกิจกรรมที่มันไม่ไม่ดีแต่ตัวเขาเองและครอบครัวนะครับ เชื่อว่าอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ แล้วก็หวังว่าเรากับน้องเทนนิสเองจะมีโอกาส มีอีเวนต์มีกิจกรรมนะครับ อะไรแบบดีๆอีกเรื่อยๆนะครับ ตลอดระยะเวลาสามปีหลังจากนี้ครับ
ครับคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่านะครับในวันนี้สื่อมวลชนนะครับก็ให้ความสนใจกันอย่างมากนะครับกับการเปิดตัวโรงเรียนของคุณเทนนิสนะฮะ Panipak Taekwondo School นะครับที่ JAS Green Villege ประเวศนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีฮะทั้งผู้บริหาร JAS นะครับที่ก็เล็งเห็นความสำคัญนะครับของการเล่นกีฬานะครับ Taekwondo นะครับก็มีการให้ในส่วนที่เป็น waive ค่าเช่านะครับโดยไม่เก็บค่าเช่าไปเลยถึงสามปีนะครับเป็นการที่ช่วยสนับสนุนให้เยาวชนหันมาเล่นกีฬานะครับแล้วก็ให้เป็นของขวัญกับคุณเทนนิสด้วยที่คว้าเหรียญทองมาให้กับประเทศไทยนะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ JAS ประเวศนะครับใครที่สนใจนะครับจะมาเรียน Taekwondo นะครับกับครูเทนนิสนะครับที่โรงเรียน Panipak Taekwondo นะครับสามารถมาเรียนได้เลยแล้วก็ต้องบอกว่านะครับทุกๆการใช้จ่ายนะครับไม่ว่าคุณจะมาช็อปมาชิลมากินหรือมาทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแม้กระทั่งจะมาเรียน Taekwondo นะครับกับคุณครูเทนนิสนะครับที่โรงเรียน Panipak Taekwondo นะครับก็สามารถนำใบเสร็จครับไปแลกคะแนน J Point ได้เลยที่บูธ J Point นะครับทุกๆ ยี่สิบห้า บาทนะครับมีค่าเท่ากับ หนึ่ง คะแนนนะครับสำหรับวันนี้ผมป๋าเป็ดและรายการ J Point on Tour Special นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับรายการ J Point on Tour ในช่อง J Point Channel ด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ